โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft แล้วนะฮะอยู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับก็โอเคมาหลังจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ใช้ obsidian ไปจำนวนเยอะเลยในการสร้างไอประตูนรกปั๊มเนี่ยนะครับผมก็ใช้ไปค่อนข้างจำนวนเยอะเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสร้างต่อ นะเดี๋ยวเราไปปาไก่ไข่เล่นดีกว่าป่ะ ผม AFK แล้วไข่มันได้เยอะแล้วอ่ะ มันได้ไข่เยอะแล้วเหรอเราไปปาไข่เล่นกัน ฮัลโหลสวัสดีน้องไข่ พิมพ์มาแล้วต้องการที่จะปาพวกเองทุกอันเลยเนี่ยกี่อันวะเนี่ย32 32 32เกือบ64อันนะครับแต่ไม่น่าจะพอ64อันนะมันมีน้อย โอ้โหเดี๋ยวมึงปายากขนาดนี้เลยเหรอ แม่ไม่ยากมั้ง อู้ออกโคตรยากเลย ไก่ โอเคปลาค่อยๆปลาไป คือเราต้องการไก่จำนวนนี้ในข้างในเนี้ยให้มันเยอะก่อนนะครับก็เอาสักเต็มอ่ะมองไปปุ๊บขาวๆเต็มเลย ต้องการประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำพวกฟาร์ม ต่อไอ้พวกฟาร์มไข่ไก่แบบปั๊มอาหารค่อยมาทำทีหลังนะครับอันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหมูอโชเดนี่ตายไปดิมึง โอเคปะ คือผมได้ทำไอ้นี่ไว้เว้ยผมจะทำชั้นในด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้มันเหมือนมันมีไอ้พวกยังไงอะคือมัน obsidian มันเหลือ obsidian มันเหลือให้ทำไงอะก็ของมันเหลือนี่ของมันเหลือแล้วก็ใช้ไป ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ของมันเหลือแล้วก็ต้องใช้ให้หมดสิครับ โอเคเดี๋ยวต่อมากันปั๊บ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 อันนี้ต้องสร้างให้เสร็จก่อนเนี่ย part นี้แหละเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันด้วยครับเพื่อเอาไม้มาทำเป็น แผ่นพับนะครับเพราะว่าเราต้องใช้แผ่นพับจำนวนเยอะ นะครับเอาไม้สักสอง เดี๋ยวสองอะไรวะสอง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 นั่นแหละเอาสักสองชุดแล้วกัน เนาะก็ค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวมันจะมืดอะไรเร็วขนาดนี้เนี่ย ได้ข่าวว่ากูเพิ่งนอนไม่ใช่หรอ เอ้าหูจะมืดอีกแล้ว โอ้ยโอเค นอนก่อนก็ได้วะมึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวมึงก็มืด อะไรวะ นะครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าผมว่าถ้าถึง60ล้านวิวผมจะไปซื้อคอมใหม่พอซื้อคอมใหม่เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบพวก mod เยอะๆรวมๆกันเลย แบบว่า mod แบบสัก แบบ mod on spawn mod monster mod นู่นนี่นั่นแบบจะรวมแบบ โอ้โหรวมกันเยอะๆเลยอ่ะนั่นแหละมันจะได้แบบเล่นได้หนุกๆนะครับเพราะว่าเราเล่นแบบออนดอยมาก เราเล่นแบบ เล่นปุ๊บก็ค้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากได้แบบคอมที่แบบ ลง mod on spawn mod อะไรอื่นๆแล้วมันไม่ lag อ่ะเหมือนฝรั่งเขาทำอ่ะ คือแบบโอ้โห คอมฝรั่งนี่ซื้อมากี่แสนครับผมทำไมคอมดีขนาดนั้นก็งงเหมือนกัน โอเคปะขึ้นไปทำต่อ เลเวลนี้ก็เก็บเลเวลหน่อยดีกว่า เสียดายเลเวลโอเคเวล20กว่า20เราต้องเอาเวล30เราคืนก่อนหลังจากที่เราซ่อม pickaxe ไป ต้องเอาเวลเราคืนก่อน ตรงนี้มา1 2วางข้างบนหน่อย ปึ๊บปึ๊บ1 2วางข้างบนไว้ โอเคเรียบร้อยตรงนี้ด้วย ชึบชึบชึบนะครับก็ฝากน้องๆนะครับใครที่มี Facebook นะครับก็ไปติดตาม Facebook พี่ด้วยนะครับอยากให้ Facebook ตัวเองถึงแสนคนติดตามอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะน่าจะถึงยากอยู่แหละแสนคนติดตาม นะครับก็ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับอยู่ด้านล่างคลิปเนาะก็เข้าไปดูเลยนะครับเฟซส่วนตัวก็ไม่รับแอดแล้วนะครับก็ถ้าทักมาแล้วก็ไม่ตอบนี่ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่ามัน บางทีเนี่ยใครทักมาใน Facebook ผมไม่เห็นนะ บางทีมันไม่ขึ้นเฮ้ยเว้ย จริงๆอันนี้จริงๆ คือบางทีที่เราทักบางคนน่ะมันทักมาแล้วที่มันจะไม่ขึ้นให้เห็นน่ะผมก็ไม่รู้ว่ามีใครทักมาบ้างแล้วบางคนที่ทักมาเขาแบบ ถามแต่คำถามเดิมอ่ะ พี่เวฟครับลงคลิปตอนไหนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ผมก็เลยไม่อยากจะตอบพี่เวฟครับทำอะไรอยู่เงี้ยอันนี้ก็ไม่อยากตอบเหมือนกัน เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราแต่ว่าถ้ามาถามแบบ พี่เวฟครับบ้านอยู่ไหนครับผม อายุเท่าไหร่ครับอะไรประมาณนี้ก็น่าจะตอบนะอันเนี้ยจะตอบอยู่แต่ไอ้พวกที่แบบ โอ้โหถามแต่คำถามเดิมอันเนี้ยจะไม่ตอบเลยอันนี้จะหยิ่งด้วย กูจะหยิ่งเลย เข้าสู่โหมดหยิ่งทันทีเลยเฮ้ยผมเห็นในเนี่ย ในมินิเกมอ่ะเขาแบบว่าโดดลงไปปั๊บเขาจะเอาน้ำลงไว้ตรงพื้นมันจะเลือดไม่ลดเว้ยเดี๋ยวเรามาลองทำดูชึบ จี๊ด ไม่ลดจริงด้วยอ่ะอ้าว เดี๋ยวแล้วกูต้องขึ้นไปทุบตรงนี้ทิ้งใช่ไหมนะ โอเคช่างมันปล่อยมันไว้ก่อนอู้เป็นไงเป็นไงแน่แฮ่แฮ่สเต็ปเขาดีเขาเรียกว่าสเต็ปเขาดี แม่ลงแบบเลือดไม่ลดเป็นไงเฟี้ยวฟ้าวเลยเจียวจ้าวไปดิ แม่หมาเรานี่ยืนกันเป็นระเบียบเลย ขวาน ขวานจ้า ขวานอยู่ไหนขวาน ขวาน ขวานเอ้ย อ๋อชิบหายแล้วขวานไม่มี เฮ้ยจะทำอย่างนี้สิ ใจคอไม่ดีเลยนะ ขวานไม่มีแหละขวานเราไปไหนอะ เอ้า จำได้ว่ามีขวานเพชรอันหนึ่งไม่ใช่หรอหรือสมองเสื่อม โอ้ย ขอเก็บหน่อยนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มกันเดี๋ยวครับเพราะว่าตอนนี้ไม้เราค่อนข้างที่จะไม่มี บ้านเราขาดแคลนไม้แล้วเพราะมันต้องใช้ไม้ในการสร้างไอ้เนี้ยเยอะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่าอีกทีเดี๋ยวไปตั้งตัดไม้ก่อนเอ้ยไม้ นะครับผมใครที่มาบอกว่าพี่เวฟครับโปรโมท channel ให้หน่อยนะครับผมก็ อันนี้อ่ะโปรโมทให้นะ อันนี้โปรโมทให้มันจะมีกลุ่ม Minecraft อยู่ครับมันจะมีกลุ่ม Minecraft อยู่ มากลุ่ม Minecraft มันจะเป็นกลุ่ม Minecraft ไอของพี่อะ แต่ครับใครที่หากลุ่มไม่เจอก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันมันมีปะวะ เราไปหาดูกลุ่ม VVFwave Kung อะนะครับผมเป็นกลุ่มแชร์คลิปกันซึ่งใครที่อยากไป cast เกมอะไรประมาณเนี้ย ผมโปรโมทให้ฟรีนะช่องอะแต่ว่ามี กฎคือ 1 ภาพต้องชัด วิดีโอของคุณภาพต้องชัด 2เสียงต้องชัดอะแบบว่าเสียงต้องดีเลยประมาณเนี้ยประมาณผมก็ได้ไม่ต้องดีมากอะเสียงประมาณผมก็ได้แบบว่า ไม่ใช่แบบมาปุ๊บเสียงเอเลี่ยนอะขอแค่ไม่มีเสียงช็อตก็พอละ ขอแค่ไม่มีเสียงช็อตแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราโปรโมทให้ฟรีนะครับก็เนอะจะได้แชร์ด้วยเพราะว่า ถ้าคุณจะตั้งใจทำคลิปจริงอ่ะคุณต้องหาวิธีแก้ไมค์ช็อตให้ได้เลย ถ้าคุณมาแบบโอ้โหไมค์ช็อตแบบ อย่างกับอยู่แบบ กลางพายุอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะวะก็ยังไม่อยากจะ cast ไอ้เจ้าก็ไม่อยากจะโปรโมทให้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าคุณอยากจะ cast เกมคุณต้องหาแก้วิธีพวกนี้ให้ได้แล้วก็ต้องแก้เองด้วยนะไม่ต้องมาถาม เพราะไอเราก็แก้ไม่เป็นเหมือนกัน ก็แนะนำนะไปซื้อหูฟังที่มันค่อนข้างที่จะมีราคาแต่น้องๆน้องถ้าเป็นเด็กนะมันจะแบบ มันจะแพงเกินไปนะครับก็มันก็ไม่น่าจะดีแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็ได้นะผู้ใหญ่ถ้าแบบมีเงินมีงานทำอะไรอย่างงี้ ก็แนะนำเหมือนผมก็ได้เป็นหูฟังงูเขียวอ่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัว 4,000 น่ะ ไอ้ตัว 4,390 อ่ะ ไม่ใช่390 3,990 บาท ไอ้หูฟังงูเขียวแต่ว่า คือบอกไว้เลยว่ามันรัดหูมาก ใส่นานๆก็จะอาจจะมีอาการเจ็บหูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผมไง นั่ง cast เกมเจ็บหูเลยโคตรเจ็บเลย <laughs> แบบ 4-5 ชั่วโมงนี่โอ้โหหูนี่แทบขาด อีบ้าเอ้ยอะไรจะเจ็บปานนั้น เดี๋ยวไม้โอ้ยไม้ขาดแคลนไม้เหลือเกิน กูว่าอีกไม่นานป่านี้มึงหาย ทั้งป่ากันเลยทีเดียวเชียว นะครับผมใครที่อยากเห็นห้องพี่ก็รอไปก่อนนะจ้าขอสั่งของมาทำห้องให้เสร็จก่อนเพราะว่าตอนนี้ห้องเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ไปใส่ของซื้อของสั่งของมาตกแต่งห้องแค่นั้นจบนะครับผมแค่นั้นคือจบเว้ยสั่งแค่ของมาตกแต่งห้องจบเลย <laughs> จบเลยจริงๆอันนั้นจบเลย แค่จบเลยอันเดียวจบเลย เราจะได้แบบมีห้อง cast เกมส่วนตัวแล้วก็เดี๋ยวเปิดกล้องกันนะครับก็หลายคนอาจจะเห็นอยากเห็นหน้ามากก็ ได้ครับผมแต่ว่าขอใส่หน้ากากได้ไหม ไอ้เหี้ยกูโคตรอายหน้าตัวเองเลยโอ้ยนะผมเป็นคนขี้อายมากเลยนะอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเป็นคนขี้อายมากเว้ยถ้าอยู่ต่อหน้า ถ้าอยู่ต่อหน้าแบบเราไม่รู้จักอ่ะ กูจะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนนี่ก็ไม่อายนะถ้าเป็นเพื่อนนี่กวนตีน 100% เลยครับผม อ่ะมาได้ละ เดี๋ยวเรามาคราฟไอ แผ่นพับกัน ฮัลโหลแต่ว่าถ้า พิกซอมบี้มัน ช่างมันแล้วกันปะเดี๋ยวเราไป หานี่มาดิหาโต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับอยู่ไหน โต๊ะครับจ๋าโต๊ะครับจ๋า หลายคนบอกโอ้โหมึงจะเปิดกล้องแล้วมึงจะใส่หน้ากากมึงเปิดทำมึงอะ มึงเปิดหามึงอะคงจะด่ากูอย่างนี้ใช่ไหม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่เราจะมาเปิดกล้องกันถ้าห้องเสร็จทุกอย่างแล้วแต่ไม่ต้องใส่หน้ากากครับผม เราจะมาเปิดกล้องกันจริงๆจังๆโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย มันกินทรัพยากรขนาดนี้เลยเหรอ ไอแผ่นพับเนี่ยนะ โอ้โห เชดโดโครามัส โคตรกินน่ะ เชด แม่ตัดมาตั้งเยอะมึงได้อยู่แค่นี้อะไรวะ โอ้โหกินมากอ่ะ เชดดีน่ากลัวเลย โอ้โหเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆวางไปก็ได้ทีละชั้นทีละชั้น อะไรวะมันจะกินเยอะอะไรปานนั้น โอ้โหไม้เป็นบล็อก ไม้เป็นบล็อกมึงโอ้เดี๋ยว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  โอ้ยโอเคมาขึ้นไปไหม ขึ้นไปตรงไหนดีตรงไหนดีขึ้นไปสิเฮ้ย ตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้ก็ได้โอเค ทุบทิ้งไป ชึบมาอันดับแรกเราต้องโว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งเดินออกมาข้างนอกสิ วางไปอย่างนี้ก่อน ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บโอเคตรงนี้ไม่ต้องวางครับ ก็วางไว้เอาชิบหายวางผิดอีกปั๊บปั๊บเอาวางยังไงก็ได้อะขอให้มันมี ไอ้สแลบไอ้ไม่ใช่ดิไม่ใช่สแลบไอ้แผ่นพับนี่อยู่ข้างๆอยู่ด้านอยู่ตรงเนี้ย วางไงก็ได้ ปึ๊บอ่ะทุบทิ้งไปหน่อย เชดโดโครามัส โอเค แต่ผมไม่รู้นะเวอร์ชันนี้ซอมบี้มันจะเกิดตามนี่หรือเปล่าถ้า ไม่เกิดก็ fail อะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยนึกว่าจะโดดข้ามมาไม่ได้ <laughs> โอ้ย โอเค ค่อยๆต่อไปนะใจเย็นๆนะ อย่าวางมั่วนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆตอนแรกอะตอนที่ผม cast เกมตอนแรกๆผมก็ใช้ไมค์ไอ้นั่นนะ ไมค์ไอ้อะไรวะ ไมค์800ไม่ใช่800เด็189 บาท ผม <laughs> ไอ้ไมค์ตั้งโต๊ะอะไอ้189 บาทอะไอ้ที่ผมใช้แต่ก่อนอะ มันก็ใช้ได้นะ ไมค์ในการ cast เกมก็ไม่ได้เห็นต้องใช้อะไรดี แต่ก่อนก็ใช้ไมค์189ปัจจุบันโอ้ 4,000 4,000 นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ดีเลยนะโอ้โหนึกว่าจะดีบ้างเลย ซื้อมาก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะแต่ก็ยังดีอ่ะมันก็ดีกว่าไม่มีอ่ะนั่นแหละ ค่อยๆวางไป ผมว่าเราต้องไปหาตัดไม้เพิ่มแน่เลยครับ มันไม่น่าจะพอนะ โอ้ยโอ้โห กูทำไมชอบล่วงจังวะ โอ้โห ชอบล่วงลงมาล่วงลงมาทำหอกอะไรเนี่ย อันนี้ก็วางอะไรบนพื้น ไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอเค เก็บวางเก็บต้องเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงทำไม เฮ้ยมึงทำไมทำเท่จังวะ โอเคปิดครับผม อันดับแรกต้องชั้นนี้ก่อนแหละให้เสร็จก่อน part นี้ชั้นนี้น่าจะเสร็จ ปั๊บปั๊บปั๊บค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวไปเจอเนี่ยเดี๋ยว มึงชอบทำให้กูตกใจตลอดเลย นึกว่าจะล่วงแล้วเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ ปิดปิดปิดเย่ เรียบร้อยครับปิดหมดแล้วใช่ไหม โอเค ก็ข้างในครับผม ข้างในนี่เดี๋ยวเราต้องปิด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 โอเค ปิดให้หมดปั๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค อีกฝั่งนึงก็จะ โดดอย่างเท่ ปึ๊บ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 เดี๋ยวใจเย็นโอ้เสาอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ค่อยๆวางค่อยๆโอ้มึงจะวางอะไรแล้ว โอเคเรียบร้อย ชวับโอเคอันนี้ก็ทุบทิ้งไปเลยไม่ต้องการละ ต่อไปนี้เราจะไม่ล่วงนะ ถ้าเป็นไปได้ เราจะไม่ล่วงลงไปข้างล่าง แต่ว่าเราจะชอบวางผิดตลอดเลย เฮ้ยจะ ไม่ได้แดกกูหรอกจริงๆ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อย่างงี้สิ ปั๊บโดดฟึบ เกือบล่วง เมื่อกี้ไหลชนตรงเสาพอดี ปั๊บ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 โดดข้ามมา ปึ๊บโอเค โอเคปิดทีนี้ งานหลักงานเดิม เริ่มมืดอีกแล้วแม่แป๊บแป๊บมึงมืด แป๊บแป๊บมืดแป๊บแป๊บมืดโอ้โหชีวิต มาต่อมา อย่าชนนะ <laughs> อย่าเดินชนเสานะใจเย็นนะ อย่ารีบร้อน ปิดไว้ครับเหลืออีกทางนึงอีกทางนึง ชึบชึบโดดจะนึกว่าจะโดดไม่ถึงแล้ว ชึบชึบชึบโอเควางวางล็อกล็อกล็อก ปึ๊บอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยมึงทำไมวางชอบวางข้างบนจังวะ ปิดไว้ ชึบหมวเรียบร้อยแล้วครับผมเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งขอบ <laughs> หนึ่งขอบโอ้โหกูจะทำทั้งหมดนี่เสร็จชิบหาย ไอ้บ้าเอ้ยใครไปทำเสร็จวะเนี่ย โอ้ยต้องมานั่งทำไอ้เนี้ยโอ้โหต้องใส่ทีละอันโอ้ยตายละบ้าตายพอดีกู นี่ก็ทุบทิ้งไป เดี๋ยวเอามาเอาเลเวลกับไอตัวซอมบี้กันเลยครับเราเอาไปบวก เดี๋ยวเอาเลเวลไปบวกกัน เดี๋ยวเอาเลเวลไปบวกพวกของกันบวกขวานเนี่ยบวกขวานต้องการเลเวลบวกขวานมาก ฮัลโหลว่าไงแมงมุม แมงมุมจ๋าเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาดิมึงเคยกลัวที่ไหนแล้ว skeleton มาแข่งกันใครแม่นกว่ากันเว้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะก็แค่ skeleton โอ้โหชิบหาย นี่ตาย creeper หวัดดีเพื่อนอย่า โอ้โหตกใจนึกว่าจะระเบิดอย่าระเบิดเซ มันอันตรายนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้หรือเปล่า จังไหนวะจังไหนวะ เดี๋ยวเจออีกตัวแล้วนี่อะไรแล้วอะไรแล้วโดดฟันด้วยนี่ เป็นไงหน้าแหกไปเนี่ยเฮ้ย ขอกินก่อนนะใจเย็นอย่าเพิ่งมาทีละตัวทีละตัว มาเลยซอมบี้นี่นี่ฟันฟันฟันรัวๆ ฟันอะไรแล้วเพื่อนนี่ตาย ไหนมีอีกไหม อยากได้เลเวลถึง30ก็พอแล้วเดี๋ยวเราบวกขวานกัน ให้ขวานเราแบบทุบเร็วๆก็ยังดี ขอไม่คงทนนะกูไม่เอานะคงทนนะ <laughs> คือคงทนมันก็มีประโยชน์นะแต่ว่ามันไม่ผมว่ามันไม่สำคัญอะไรกับพวกขวานเพชรอะไรเพชรเท่าไหร่วะมันน่าจะสำคัญกับโพสจนอย่าระเบิดสิเฮ้ยมันน่าจะสำคัญกับ พวกเหล็กมากกว่านะผมว่านะ โอ้โหชิบหาย ตีไม่โดน โอ้โหระเบิดต่อหน้าต่อตาเลยว่าจะโอ้โหโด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 อะไรอะไรโอ้โหชิบหายแมงมุม แมงมุมเจ้ยแมงมุมแมงมุมจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่มาเยอะมาเยอะก็ไม่กลัวเว้ย skeleton ก็ฆ่าอีกตัวแล้วจะกลับเลย โชว์ฟันหน้าแหกปะกลับบ้านดีกว่าโอ้ชิลเหลือเกิน ไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ ชาติหน้ามีจริงอย่าให้เราได้เจอกันอีกเลย ลาก่อน creeper มึงอย่าเดินตามกูมาสิ กูระแวงนะเฮ้ย ใจเย็นๆอยู่ตรงนั้นแหละฝนก็ตกโอ้ยชิบหายแล้ว ขอเข้าบ้านไปนอนก่อน นอนในบ้านก่อนโอเค แม่อากาศมัน ช่างน่านอนเหลือเกินช่วงนี้อากาศน่านอนมากเนาะฝนตกแล้วก็นอน เว้ย <laughs> ผมว่าเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยมัน น่านอนจริงๆนะเว้ยเวลาฝนตกอ่ะฝนตกแล้วก็นอนอย่างเงี้ย ใครที่เรียนอยู่ก็น่าจะเข้าใจไอ้นี่เว้ย คืออะไรนะแต่ก่อนอ่ะ ถ้าใครเรียนอยู่เงี้ยก็แบบฝนตกมาก็แบบ บรรยากาศชิลมากน่านอนมากเว้ยแต่ก่อนตอนผมเรียนอยู่อ่ะ แล้วทีนี้เราอยู่ตรงหน้าต่างไงแล้วแบบฝนมันไม่ได้ตกแรงเว้ยแล้วทีนี้มันก็จะแบบตกมาแบบแปะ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 แล้วอากาศจะเย็นๆ แม่มีแบบเมฆครึ้มๆเดี๋ยวกูได้คงทนใช่ไหม ทำไมมันขุดช้าขนาดนี้ อย่าบอกนะมึงได้คงทนเฮ้ยไอ้สองไม่มั้ง จะ คงทน3ให้พ่อมึงหยุดหายใจ โอ้ยได้แต่คงทนกูบอกว่ากูไม่เอาหุยบ้าเอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับได้รับชมบ๊ายบายไปแล้วฮะ เดี๋ยวไปไอ้นี่ดีกว่าไปเดี๋ยวขอนั่งสร้างไอ้นี่ให้เสร็จก่อน สร้างยากยาก ป่านี้กูว่าหายทั้งป่าเลยมั้งเนี่ยอ๋อไอ้นี่แม่งหาเรื่องชาวบ้านเขาอีกโอ้ยอะไรเล่าโอ้โหนึกว่าจะเจ๋งจริง